สังเกตมันจะดูไม่เป็นลบแบบสุดๆถูกป่ะ แต่มันจะดูเหมือนเออมันฟังดูมีเหตุผลน่ะว่าก็บางคนเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับป้ายมันเขียนว่าออร์แกนิกจริงๆมันอาจจะไม่ได้ออร์แกนิกจริงๆก็ได้แต่ไม่ได้ไปด่ามันว่าไม่ควรค่าการกินราคามันแย่มากโคตรแพงมันแบบห่วยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เห็นไหม choice ที่น่าสนใจคือจะเป็นลักษณะข้อสี่ข้อห้าเราจะเก็บไว้สองข้อเข้าใจไหม ตัด choice ได้เลยตั้งแต่ยังไม่ทันอ่าน passage ไปดูต่อค่ะ นะคะข้อเจ็ด ผู้แต่งคาดหวังอะไร ให้ผู้อ่านรู้สึก หลังจากอ่านย่อหน้าแรก น้องๆค่ะ จดลงไปไฮไลท์คำว่าย่อหน้าแรก อันนี้เป็น line reference line reference คืออะไรลูก คือการอ้างอิงถึงบรรทัดค่ะ น้องๆค่ะ ถ้ามีการอ้างอิงถึงบรรทัดให้น้องๆไปใส่เลขข้อเลยได้ป่ะ เด็กๆพลิกกลับไปที่ passage ใส่ข้อเลขเจ็ดไว้ที่ย่อหน้าที่หนึ่งพร้อมกันพี่พาทำให้ดูได้ป่ะ นะคะไปใส่เลขเจ็ดที่ย่อหน้าที่หนึ่งพร้อมกันลูก อย่างเงี้ย พี่แนนสืบมาแล้วน้องๆสามารถขีดเขียนลงในข้อสอบได้นะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่หลุดจะได้ไม่ lost หรือหลงทางเวลาทำเวลาเรากลับไปอ่าน passage อ่านย่อหน้าที่หนึ่งไปตอบข้อเจ็ดเลยเข้าใจป่ะ นะคะน้องๆคะ ตรงนี้เขาคาดหวังย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยว่าผู้อ่านจะรู้สึกไงไปดูช้อยค่ะข้อหนึ่งไม่ ไม่อะไรคะผิดหวังใช่ป่ะ ไม่พอใจผิดหวังเป็นประจุหน่อยลูกใส่ประจุบวกหรือลบ ลบ horrify สยองขวัญกลัวก็เป็น ลบ helpless less เพราะไร้หรือไม่ helpless ช่วยตัวเองได้ไหม ไม่ได้ก็เป็นบวกหรือเป็นลบอีกลบค่ะ น้องๆรู้จักคำว่า amaze ไหม amaze แปลว่าอะไร นึกถึงเวลาที่เขาจะชวนคนมาเที่ยวประเทศไทยค่ะนะคะประเทศไทยน่าทึ่งอะไรแปลว่าน่าทึ่งคะ amaze อะไร amazing amazing Thailand แปลว่า amaze น่าประหลาดใจน่าทึ่งตกตะลึงเป็น sense บวกหรือลบเด็กๆเป็นบวกเก่งมากค่ะและสุดท้ายนะคะ angry นะคะโกรธเป็นอะไรเลยประจุอะไรลบล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าน้องทำไม่ทันเด็กๆถ้าน้องทำไม่ทันเด็กๆถ้าน้องทำไม่ทันหนูเช็ค choice ข้อไหนเลยข้อ สี่ นี่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบที่แบบข้อที่ต้องพื้นฐานเราต้องทำได้เข้าใจป่ะ ไหนทบทวนใหม่ดี นะคะที่พี่บอกไว้ตั้งแต่ต้น ข้อสอบทุกชุดเป็นไปได้ไหมว่ายากและเทพทุกข้อ เป็นไปไม่ได้ สัดส่วนเป็นไงลูก ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะคะ ข้ออย่างเมื่อกี้เป็น ห้าสิบ นะคะ มันเกี่ยวข้องกับเวลาในการทำโจทย์ด้วยพี่พาคะนะคะ พี่นายอยากจะบอกงี้ ถ้าข้อที่พื้นฐานมากๆนะคะ อย่างเช่นข้อปานกลางเนี่ย เราใช้ หนึ่ง ใช่ป่ะ พี่แนนขอให้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ พี่อธิบายอย่างนี้นะลูก ข้อที่ปานกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็น หนึ่ง ถูกป่ะ เป็น หนึ่ง เท่า แต่ข้อที่ง่ายกว่านั้นก็ต้องใช้เวลาน้อยลงถูกป่ะ อย่างข้อเมื่อกี้เราตอบได้เลยแทบไม่ต้องอ่าน passage อาจจะจุด ห้า เอ็กซ์ หรือ หนึ่ง แต่ข้อที่เทพจริงๆ จุดนี้แหละค่ะ จุดที่น้องพลาด ถ้าหนูไม่มีเซ็นเซอร์ว่าข้อไหนยาก หนูจะไปติดอยู่ข้อนั้นน่ะ ซึ่งข้อที่เทพนั้นเองจะมีปัญหาลูก เพราะหนูอาจจะติดอยู่ที่ ห้า เท่าของข้อปกติ หรือใช้เป็น infinity กับเวลามันเป็นระยะอนันต์น่ะ แต่ถ้าเกิดหนูเนี่ยไม่ติดข้อยาก หนูข้ามไปก่อนนะคะ อย่าง อย่าง choice ข้อเมื่อกี้เรายังทำไม่ได้ใช่ป่ะ ตัดแล้วเหลือ สอง ข้อ เราข้ามไปก่อน แล้วทำข้อง่ายก่อน เราจะมีเวลาได้ แปดสิบ คะแนนง่ายๆ คือ ห้าสิบบวกสามสิบ และยังมีเวลาเหลือมาทวนข้อยากอีก เข้าใจป่ะ สำคัญมากนี่คือเทคนิคในโค้งสุดท้ายที่พี่อยากจะให้น้องเข้าใจไหม เจอข้อยากอย่าติดนะ ข้ามไปคลิกเอาไว้ก่อนแล้วกลับมาแล้วรีบไปดูข้อง่ายกับข้อปานกลางถึงยากก่อนไปดูต่อ ข้อแปดค่ะ which is not true ข้อใดไม่จริงน้องคะใส่ F เอาไว้คือหาข้อที่ false F ค่ะ หาข้อที่ผิดเกี่ยวกับออร์แกนิกกับ non organic น้องๆคะแค่อ่านโจทย์ เราก็รู้ว่า passage นี้ต้องเป็นการเทียบกันระหว่างออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกใช่ป่ะ นี่ไงเห็นชัดเลยออร์แกนิกกับ non organic ค่ะ เทียบกันเป็นการเปรียบเทียบกัน ข้อหนึ่งค่ะ บอกว่า as as เห็นไหมคะ nutritious คือมีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากัน nutritious แปลว่าโภชนาการดีเท่ากัน as as ขั้นเท่าใช่ไหมลูก เห็นไหมว่าเปรียบเทียบกันว่าเท่าไม่เท่ายังไง ข้อสองค่ะ ไอแบบ non organic เนี่ย cheaper than อันนี้กว่าละ เป็นขั้นกว่า อะไรถูกกว่าคะเด็กๆคะ non organic ค่ะ และข้อสามค่ะ ข้อสามค่ะ บอกว่าข้อดีทางสุขภาพของแบบออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกเนี่ยจริงๆแล้วแตกต่างกันน้อยมาก slightly แปลว่าเล็กน้อยค่ะลูก เล็กน้อยค่ะลูก ก็เป็นการเปรียบเทียบอีกใช่ไหมคะ ข้อสี่ค่ะ both ต้องตามด้วย and เสมอลูก วงกลมค่ะ both and both and นะคะทั้งคู่ contaminate แปลว่าปลอมอะไรลูก ปลอมเปื้อนนะคะโดยแบคทีเรียและเชื้อโรคอื่นๆค่ะ นะคะทั้งคู่อ่ะก็ปลอมเปื้อนได้เหมือนกันน่ะนะคะก็เปรียบเทียบว่าเหมือนกันอีกแล้ว และข้อสุดท้ายค่ะ ค่อยๆเลื่อนนะคะอ่านะคะ organically grown produce แปลว่าผลิตภัณฑ์ที่ปลูกแบบปลอดสารพิษ เช่น เนื้อ ไข่ แล้วก็ชีสเนี่ย อร่อยกว่าอันที่ไม่ได้ออร์แกนิก น้องๆ คะ เรา get เลยว่า passage เนี้ยต้องเป็นการเปรียบเทียบแน่ๆ เพราะว่ามันมีบอกว่ามันเท่ากัน มันมากกว่า มันน้อยกว่าในแต่ละข้อถูกปะถ้าหนูจะต้องใช้ sense ลูก ลูกๆ คะ อยากให้หนูมีสมาธิค่ะ ถ้าหนูจะเปรียบเทียบระหว่างออร์แกนิกกับ non-organic หนูจะเปรียบเทียบในแง่ไหนที่ฟังดูแล้วดูดี ในแง่ของราคาโอเคไหมโอเคใช่ป่ะ ในแง่ของโภชนาการหรือว่าคุณค่าทางโภชนาการฟังดูดีไหมดูดีเนาะนะในแง่ของอะไรคะประโยชน์ทางสุขภาพดูดีไหมดูสมเหตุสมผล อะไรที่ฟังดูแล้วเนี่ย มันไร้สาระที่แบบไม่ควรจะมาดูว่ามันน่าสนใจคะเด็กๆคะนะคะเรื่องอะไรคะเด็กๆคะสี่หรือห้าห้าอันนี้อร่อยอร่อยระดับโลกอะ delicious อะอุ้ยเราเราต้องกินแบบอะไรนะ แบบออร์แกนิกนะ เพราะว่ามันอร่อยกว่า แบบไม่ออร์แกนิกมากๆเลย หนูว่าคนที่กินแบบออร์แกนิกเนี่ยเขาจะสนเรื่องรสชาติไหมไอแบบปลอดสารพิษเนี่ยใช่ป่ะมันจะมันจะรู้เองได้ มันจะรู้เองได้ ไม่ใช่จากไสยศาสตร์ หรือจากความเชื่อหรือจากอะไรทั้งสิ้น แต่มันคือประสบการณ์ในการทำโจทย์ choice ที่ถูกมีลักษณะสมเหตุสมผล choice ที่ผิดมีลักษณะไปสนใจอะไรที่ดูไม่น่าสนใจ ดูเหมือนไร้สาระและเป็นเรื่องเล็กน้อย การปลอมเปื้อนทางแบคทีเรียก็ดูเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่ากำลังพูดเรื่องสุขภาพอยู่ใช่ป่ะ เรื่องการปลอดสารพิษเนี่ยนะคะ ฉะนั้น dimension หรือมิติที่มันน่าจะผิด คือเรื่องรสชาติความอร่อย ถ้าหนูทำไม่ทันหนูตอบข้อ เข้าใจป่ะ ตอบห้าเนี่ย ไปดูต่อไปดูต่อ เดี๋ยวเราจะแต่แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่นันแนะนำนะคะว่าน้องๆ เนี่ยต้องจัดเวลาให้ดีเพื่อจะไป cross check เช็คอีกครั้งกับ passage ซึ่งเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูค่ะ ไปดูต่อข้อ เก้า ลูก How are the ideas of the passage mainly developed? Ideas ใน passage นี้นั้นพัฒนาหลักๆ โดยใช้วิธีอะไรข้อ หนึ่ง through โดยผ่านทางค่ะ analysis คือวิเคราะห์ เขาใช้การวิเคราะห์ทั่วๆไปหรือเปล่า หรือข้อ สอง ค่ะ ใช้รายละเอียดชี้เฉพาะ หรือข้อ สาม chronological order เรียงลำดับเวลา เด็กๆ คะ order เรียงลำดับ chrono รากศัพท์แปลว่า เวลาค่ะ อ่าเด็กๆคะอันนี้คือนาฬิกาของพี่พานะคะ น้องๆอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะคะ เวลาค่ะเวลาค่ะ chrono ค่ะ น้องๆคะอย่าแย้งกันค่ะ ข้อ สี่ เปรียบเทียบ comparison คือความเหมือน และ contrast คือความต่าง เทียบหรือเปรียบเหมือนกับเปรียบต่าง และสุดท้ายผ่านเหตุและผลค่ะ cause เหตุ effect ผลค่ะ ในข้อสอบในนาทีวิกฤตที่น้องต้องตัดสินใจ เพราะว่าทำไม่ทันสมมติว่า ไม่เหลือเวลาไปอ่าน passage แล้วลูก อ่านแค่ choice มาพี่บอกให้นะ passage ยิ่งยาวแล้วข้อสอบหรือตัวข้อคำถามที่ถามยิ่งยาว อย่าไปกลัวมัน ยิ่งคำถามยาวยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะยิ่ง get เรื่องโดยไม่ต้องไปอ่าน passage เลยคำซ้ำๆในข้อมักเป็น main idea และจากข้อเหล่านี้เรารู้ว่าต้องพูดเกี่ยวกับอาหารใช่ป่ะ อาหารแบบออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิก และเขาใช้วิธีอะไรกันเนี่ย ข้อที่พูดมาเมื่อกี้ มันแบบเท่ากันบ้างทางโภชนาการมันถูกกว่าบ้าง มันถูกแบคทีเรียปนเปื้อนเท่ากันบ้าง มันเป็นอันนี้มากกว่าน้อยกว่า มันคือการวิเคราะห์ หรือการเปรียบเทียบเด็กๆ ถ้าเวลาไม่เหลือเฉลยข้ออะไรเลย ข้อสี่ไม่ฉลาดอ่ะ ไปดูต่อค่ะหุยน้อง get มากอ่ะ ข้อสิบ สมาธินะลูกนะ นะคะ How did the writer largely support his points? ผู้แต่งสนับสนุนประเด็นยังไงเป็นหลัก ข้อหนึ่ง การใช้เหตุผลแบบมีตรรกะ logic คือใช้เหตุผลนะคะตรรกะ ข้อสอง อ้างถึงค่ะ refer to ค่ะ อ้างถึงชาวนา เขาใช้หลักการคืออ้างถึงชาวนา หรือข้อสามใช้ข้อเท็จจริงที่มีรากฐานมาจากงานวิจัย และข้อสี่ quote คืออ้างคำพูดของนักโภชนาการ quote แปลว่าอ้างคำพูดลูก และสุดท้าย สังเกตตรง ไปนั่งสังเกตเองเลย ผู้เขียนนะลูก ไปนั่งสังเกตเองเลย ที่ไร่ที่สวนที่นาที่อะไรเงี้ย ว่าเขาใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าปลอดสารพิษอ๋อชีวิต น้องๆคะต่อให้น้องยังไม่ต้องอ่าน passage เลย จากแค่คำถามและจาก common sense พี่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อสอบเป็นงานวิอะไร งานวิจัย แล้วยิ่งมีข้อแรก confirm ถาม มีพูดถึงนักวิจัยใช่ป่ะ ว่า passage เนี้ยเป็นการพูดถึงนักวิจัยของสแตนอะไรสแตนฟอร์ดหนูตอบข้ออะไรเลยถ้าหนองเวลาไม่เหลือ ข้อสามฉลาดจริงๆ จริง ไปดูต่อค่ะ นะคะข้อ สิบเอ็ด ค่ะ How do organic fruits and vegetables differ from non-organic ones? นะคะผักผลไม้แบบออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกต่างกันยังไง ข้อ หนึ่ง ค่ะ gradually resist cancers ต้านทานอะไรได้คะลูก cancer โรคอะไร มะเร็งครับ เก่งมาก gradually แปลว่าทีละเล็กทีละน้อยอย่างช้าๆค่ะ และข้อ สอง ค่ะนะคะมันจะมีสารตกค้างยาฆ่าแมลงมากกว่า residue คือตะกอนหรือสารตกค้าง pesticide คือยาฆ่าอะไรลูก ยาฆ่าแมลงนะคะโอเคไหมลูก และข้อ สาม ค่ะ they had more nutritional content ค่ะ มี content นะคะคือเนื้อหาทางโภชนาการมากกว่าค่ะ nutritional content และข้อ สี่ ค่ะ มีวิตามินและอนุมูล อะไรคะ anti แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะต่ออะไร ต่อต้าน oxidant แปลว่าอนุมูลอิสระ รวมกันเป็นสารต้านอนุมูล อิสระเก่งมากลูกนะคะมากกว่า หรือข้อ ห้า มีฟอสฟอรัสกับฟีโนลมากกว่านะคะถ้าน้องๆจะต้องตัด choice ทิ้งใน ห้า ข้อนี้สารปลอดเอ่ออาหารที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรมากกว่าอันที่ไม่ปลอดสารพิษคะที่ผิดอย่างแรงผิด logic ชนิดที่ว่าต้องไปไกลๆเท้าเลยค่ะลูกนะคะใส่หัวไปเลยค่ะ ได้แก่ข้ออะไรคะข้อสองถูกป่ะแต่ choice ข้ออื่นทำมาได้ดี choice ข้ออื่นไม่มีอะไรตัดได้เลย เดี๋ยวต้องไปดูใน passage เท่านั้นตัด choice ข้อสองทิ้งไปเลยจะบ้าเหรอสารอาหารปลอดสารพิษมียาฆ่าแมลงตกค้างมากกว่าที่ไม่ปลอดสารพิษจะบ้าเหรอคะเรามันก็เกินไปนะคะ อันนี้ผิด logic ค่ะนะคะ ไปดูต่อค่ะนะคะข้อ สิบห้าเอ้ยข้อสิบสองค่ะ สรุปอะไรได้จาก passage ค่ะลูกข้อหนึ่งนะคะ pursue แปลว่าใช้ชีวิตนะคะหรือว่าดำเนินหรือติดตามก็ได้ค่ะ การใช้ชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรงนั้น เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผล น้องๆอ่ะพี่ไม่ไหวแล้วกับ choice ใครบอกว่า passage หรือ reading ยาก นี่เป็นแบบ reading เข้าแพทย์แล้วนะ ที่พี่เอามาเนี่ยเป็นข้อสอบจริงของ เจ็ด วิชาสามัญนะ ทุกคนเงยหน้า การใช้ชีวิตแบบมีสุขภาพแข็งแรงนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่มีเหตุผล หนูคิดว่า choice ข้อนี้เขาแต่งเพื่อให้มันถูกหรือผิด หนูนึกถึงคนที่เป็นมุมมองคนออกข้อสอบ การออกข้อสอบให้ถูกง่ายมาก เปลี่ยนเป็น synonyms เปลี่ยนเป็นคำที่เหมือนกันเป็น paraphrase ถูกไหมเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ข้อที่ผิดอาจารย์ต้องทำให้มันผิด ผิดโดยการให้มันผิด logic บ้าง ฟันธงเกินไป ลบเกินไป บวกเกินไป เวอร์เกินไป มากเกินไป น้อยเกินไป เข้าใจไหม ฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอนค่ะ get ใช่ป่ะ ไปดูต่อข้อสองค่ะ ข้อ สอง คือนะคะ many people are will unwilling คนเนี่ยไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินเพิ่มที่จะซื้อ organic food เพื่อเห็นแก่สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น unwilling แปลว่าไม่เต็มใจนะคะ for the sake of เพื่อเห็นแก่ค่ะ และข้อ สามค่ะลูก งานวิจัยนั้น อันนี้เนี่ย โอ้โห ยิ่งชัดเลยเนาะ The research findings คือการค้นพบจากงานวิจัยอันนี้ แปลว่า passage นี้ต้อง based on งานวิอะไร งานวิจัยแน่ๆนะคะงานวิจัยนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยจะสนับสนุนให้คนเนี่ยมากินอาหารแบบปลอดสารพิษมากขึ้น Undoubt แปลว่าไม่ต้องสงสัยค่ะ Encourage ส่งเสริมใช่ไหมลูก เจออีกแล้วลูก อะไรแปลว่า แม้ว่าทั้งทั้งที่เด็กๆคะ เด็กๆคะ อันไหนต้องมี of เสมอ despite หรือ in spite of คะ in spite of in อะไรคะลูก in spite of อะไรที่ไม่มี of คะ despite น่ารักมากค่ะ ทั้งทั้งที่มีงานวิจัยผลออกมาเนี่ย แต่อาหารธุรกิจแบบออร์แกนิกเนี่ยก็ยังเติบโตอย่างชัดเจน อะไรแปลว่าชัดเจน ลูก F อะไร evident ค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ การใช้เทคนิค rotate crop แปลว่าพืชผลค่ะลูก rotate พืชผลคืออะไร หนูต้องเห็นภาพ rotate คือการปลูกพืชแบบหมุนอะไร หมุนเวียน เห็นภาพนี้ไว้ในใจเสมอ ลูกศรวงกลมแล้วหมุนค่ะนะคะปลูกพืชหมุนเวียน rotate คือการหมุนเวียนน้อง มองเห็นป่ะ เอาใหม่ เขียนใหม่ วาดใหม่ได้ป่ะนะคะมันจะเหมือนดูเหมือนตัว G อ่ะ อ๋อ นะ มันคือการหมุนเวียนนะลูกนะ มันคือการหมุนเวียนนะลูกนะ นะคะเขาใช้เทคนิคปลูกพืชหมุนเวียนและใช้ปุ๋ยแบบธรรมชาติลูก fertilizers แปลว่าอะไรคะนะคะปุ๋ยธรรมชาตินะคะในฟาร์มแบบออร์แกนิกเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ emission การปล่อยค่ะ ข้อนี้เราตัด choice ได้หนึ่งข้อเนาะข้ออื่นๆเนี่ยมันก็ฟังดู make sense เดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนว่าเนื้อหามันเป็นยังไงจริงๆ ไปดูต่อค่ะลูก ข้อ สิบสาม ค่อยๆเลื่อนลงเนาะ What is the chief purpose จุดประสงค์หลัก chief แปลว่าหลักของ passage นี้คืออะไร inform ให้ข้อมูล inspire ให้แรงบันดาลใจ disapprove แปลว่าอะไร เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยไม่อนุมัติ ใช่ป่ะ approve แปลว่าเห็นด้วยอนุมัติ confirm ยืนยัน judge ตัดสินค่ะ ข้อมูลป่ะคะพี่ปาน <laughs> ข้อมุดนะคะ จัดตัดสินค่ะ พี่นานบอกแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วน้องค่ะ เด็กๆค่ะจำได้ไหมลูก โทนเรื่องกับจุดประสงค์ของเรื่อง ถ้าเป็นข้อสอบ admission แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นงานวิจัยเรามั่นใจ งานวิจัยมีอารมณ์ความรู้สึกผู้แต่งหรือไม่มี ไม่มี ไม่มีต้องมีความเป็นกลาง present ข้อมูลที่แท้จริงนะคะหรือ fact หรือ information information เป็นนาม fact กับ information เป็นนามทำเป็น verb กลายเป็นอะไร information กลายเป็น verb คืออะไรให้ข้อมูลคือ inform เฉลยข้ออะไรเลย ถ้าเราทำไม่ทัน ข้อหนึ่งชัวร์ป้าด ชัวร์ป้าด ต้องอ่าน passage ไหม ไม่ต้อง มันง่ายนิดเดียวและ save เวลา